โอ้พอดูสนใจ
เอ้าไม่ได้อะ
<laughs> ไม่เคยเห็น
ใช่
5 4 3 2 ไปกดปึ๊บนี่กดลงไปแล้วลงไปแล้ว
ได้ไหมได้ป่ะถูกไหม
ก็รอ 5 นาที
แล้วกด หาแล้วโอ้ยอุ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 ้ยจะเขียวไหมโอ้อุ้ยโอ้ได้เปล่า
ได้ตังค์นี่ไงพ่อ
โอ้โห มันง่ายอย่างนี้วะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับวันนี้มาอยู่หน้าคอมวันนี้จะมาเปิดเผยความจริงที่ทุกคนอยากรู้ทุกคนเคยเห็นผมโฆษณาพวก IQ Option อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่มันโฆษณาเป็นพวกแอปเทรดอะไรเงี้ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมันได้เงินจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังว่ามันได้เงินยังไงตอบก่อนเลยมันได้เงินจริงหรือเปล่าจริงตอบไปเลยนะจะได้ไม่ต้องคาใจแต่มันมีทริคมันทำยังไงให้ได้เงินนี่เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับปกติผมเทรดใน IQ ใช่ไหมมันจะมี IQ Option Olymp Trade Binarium อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดพวกโบรกเกอร์เนี่ยมันจะมีหลากหลายนะแต่เราก็เลือกกันที่น่าไว้ใจมากที่สุดผมก็ใช้เป็น IQ นะครับการที่จะเทรดให้มันได้ทำกำไรได้เนี่ยแม่งยากมากยากไม่พอต้องใช้เวลาต้องศึกษาใช้แรงกายแรงใจใช้ทุกอย่างอะ่ะเผลอๆช่วงเริ่มต้นเนี่ยขาดทุนกันมาหลายคนแล้วมีคนที่รู้จักลองกันมาขาดทุนมาเยอะแล้วลองกันมาขาดทุนมาเยอะแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
จนผมมาเจอทริคตัวนี้มันคือสัญญาณนะครับที่เขาเรียกว่า Sigzy มันเป็นสัญญาณในการเทรดมันเป็นคล้ายๆแบบว่าคอมพิวเตอร์คำนวณอ่ะเป็นบอทคิดวิเคราะห์มาให้แล้วอ่ะแล้วมันแม่นยำถึง 90% นะครับอันนี้เป็น stat มีให้ดูเลยมีโชว์ให้เห็นทุกครั้งที่สัญญาณออกมาเลยว่า win หรือ loss และนี่ง่ายด้วยแค่ใช้โปรแกรมนี้เป็นไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ไม่ต้องอดหลับอดนอนไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านกว่าจะได้ค่าวิชาไปเจอตัวนี้มา Sigzy ก็เดี๋ยววันนี้ใช้ให้ดูว่ามันทำยังไงก็คือถ้าเรามี Sigzy เนี่ยเรียนรู้แป๊บเดียวแล้วก็ทำกำไรได้เลยมือถือก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วแต่ชอบแต่ผมถนัดเป็นคอมพิวเตอร์เดี๋ยววันนี้ทดลองให้ดูนะอย่างแรกเดี๋ยวเราเปิดหน้า Sigzy ก่อนมาดูที่จอคอมนี่นะครับคือเว็บของ Sigzy มันก็จะเป็นเปล่าๆโล่งๆอย่างนี้มันก็จะมีฟังก์ชันก็คือเป็น Training Course สำหรับผู้ที่ใช้ฟรีกับผู้ที่จ่ายเงินนะมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มี Signal Room ซึ่งเราจะทำกำไรเนี่ยเราก็เข้าห้องนี้โป๊ะเข้าไปเลย Signal Room อยู่เนี่ยมาแบบมีความรู้เผื่ออยากเล่นกันเห็นถามกันมาเยอะก็เลยทำให้ดูเลยอันนี้และไม่ได้สอนเล่นธรรมดาหาโปรแกรมช่วยสอนมาด้วยเป็นไงดีขนาดไหนนี่นะครับพอถึงหน้านี้มันก็จะมีชื่อ EUR USD AUD J PY อะไรพวกเนี้ยเนี่ยที่เห็นกันเนี่ยมันคือสัญญาณเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือชื่อ EUR USD เนี่ยก็คือชื่อของคู่เทรดเดี๋ยวผมเปิด IQ Option ให้ดูด้วยจะได้ไม่งงเราจะใช้2หน้าต่างนี้ก็คือโปรแกรม IQ Option กับ Sigzy ซึ่งเป็นเว็บไซต์อย่างนี้นี่ นี่อันนี้คือเสียงสัญญาณอันนี้คือสัญญาณมาที่ไหนถ้าสัญญาณมาที่ไหนลูกศรจะขึ้นตรงนั้นถ้าขึ้นชี้ว่าลงก็คือให้เราเทรดว่าลงนะครับถ้าขึ้นชี้ว่าขึ้นก็คือเราก็เลือกขึ้นตามนั้นเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเวลานี้ก็คือเวลาของการปิดกราฟแท่งนั้นนะครับสมมุติตอนนี้ผมเปิดหน้า binary option นะมันก็จะเป็นคู่สกุลเงินที่ใช้ในการเทรดเหมือนกัน EUR USD ก็คือนี่ EUR USD ใช่ไหมเหมือนกันเราก็เปิดโป๊ะเราก็เทรดตามนี้ได้เลยมันคือกราฟเดียวกันเรียกสั้นๆก็ได้เป็นตัว 1 กับตัวที่ 4 เช่น E U A J E J อะไรเงี้ยนะเราอ่านเอามันก็จะตรงกันเหมือนกันตอนนี้ที่ผมจะเทรดให้ดูเนี่ยก็คือการรอสัญญาณของ Sigzy เนี่ยวันหนึ่งเขาจะมาประมาณ 60-80 รอบตอนนี้ผมเทรดช่วงเย็นประมาณ5โมง6โมงเนี่ยกราฟกำลังดีโอเคบางทีช่วงเช้าเนี่ยอาจจะผันผวนสูง นี่อ่ะเสียงมาแล้ว สัญญาณมาอยู่ที่ EJ ก็คืออันนี้เลย EUR JPY นี่เราก็มาดูสัญญาณบอกว่าอีก2นาทีเราก็รอจนสัญญาณเนี่ยตอนนี้มัน02ใช่ไหม0210อีก2นาทีเราก็เหลือจนมันเหลือสัก3วิ3วิ2วิสุดท้ายเนี่ยเราก็ค่อยกดเลือกตามเขาแล้วเราก็ต้องตั้งเวลาตรงนี้ด้วยเป็น5นาทีนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราเล่น1นาทีเนี่ยการผันผวนมันจะสูงไงเราต้องเล่น5นาทีต่อกราฟนะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าสัญญาณยังไม่หายไปเนี่ยเราก็เทรดตามได้เลยนะครับตอนนี้สัญญาณหายไปแล้วถ้าสัญญาณหายเนี่ยก็คือเทรดไม่ได้นะต้องรอมันขึ้นจนถึง2วิ3วิสุดท้ายอ่ะเราค่อยกดตาม โอเคครับตอนนี้รอมาสักพักนะไม่ได้รอหรอกจริงๆก็นั่งทำเลยเรื่อยเปื่อยเล่นเกมดูหนังกินข้าวกินอะไรพอได้ยินเสียงสัญญาณมาเราก็มาดูกันนี่สัญญาณมาที่ EJ นะเราก็หา EJ นี่ไงเปิดเวลา EJ เหลือเวลา2นาทีถ้าลูกศรไม่หายนะครับเหลือสัก 2-3 วิเราค่อยกดตามเขาแล้วก็อย่าลืมตั้งเวลาด้วยให้เป็น5นาทีนะครับตั้งจำนวนเงินก่อน100 ดอลลาร์พอก็คือไม้นี้มีมูลค่า100ดอลลาร์ประมาณ 3,000 นะครับจากพอร์ตผมอันนี้เงินจริงนะจ๊ะนี่5 4 3 2ไปกด ปึกไปนี่มาดูกันเลย อีก5นาทีเป็นไง มีสัญญาณตัวอื่นมาอีกหรือเปล่าเนี่ย มีสัญญาณที่ AJ มาอีกนะครับแต่เราเล่นทีละไม้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวงงนี่นะสัญญาณที่ AJ ก็มาอีก นี่ไงเห็นไหมใช้ง่ายไหมล่ะ Sigzy ไม่ต้องมีประสบการณ์อะไรเลยกดตามเขาอย่างเดียว มานับถอยหลัง5 4 3 2 1เรียบร้อยเห็นไหม บวกแล้วแค่เนี้ย87 ดอลลาร์เกือบ 3,000 อ่ะเกือบ 3,000 อ่ะ
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรก ผมแบกเงินมาสองแขน
87% ก็คือแทง100ได้87ก็คือลงไป100นึงได้87อะไรเป็นไงเจ๋งไหมล่ะบอกแล้วว่าได้จริงนะครับเดี๋ยวเล่นคนเดียวไม่สนุกไปชวนพ่อมาเล่นดีกว่าพ่อเขาอาจจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ถือว่าใหม่เหมือนกันนะ พ่อทำอะไรพ่อ
ดูโทรศัพท์อะทำไมมีอะไร
อยากเป็นเศรษฐีไหมพ่อ
<laughs> อยากเป็นเศรษฐี
เออ
ใครไม่อยากวะ
เอาไหมพาไปทำงาน
จริงอะ
จริง
งานรายงานยากว่ะ
ไม่ยากง่ายมาก
ได้เลย
พ่ออาจจะไม่เคยเห็นนะ
ฮะ
พ่ออาจจะไม่เคยเห็นนี่ใช้แค่นี้
<laughs> เออ
จริง
ใช้อะไรใช้นิ้วหรือใช้อะไร
นิ้วเนี่ย
นี่
นี่แค่นี้บางคนก็สองนิ้วอย่างเงี้ย
<laughs> นะ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่
นะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เนี่ยนะ
โอเค
เฮ้ยคอมเพราะไม่เป็น
โอ้ยคลิกเดียว
งานอะไรวะ
เฮ้ยพาไปดูง่ายมาก
ไปได้เลยอยากลองอยากลอง
โอ้แต่ว่า แต่งตัวไม่หล่อเลยอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ใส่สูทซะหน่อยไหม
โอ้การนิ้วกระดก
ได้แต่ว่าให้หล่อๆหน่อยโห
ได้สำหรับโอยังไงก็ได้เพราะต้องการรวย
ให้เท่ๆ
ใส่แล้วใส่สุด
ใส่สูทซะหน่อยพ่อ
โอเคได้
80,000 impressions later.
เสร็จยังพ่อ
แล้ว
มาเลยพ่อ
ได้ป่ะ
เฮ้
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ไม่อ่ะ
ใส่เสื้อข้างในด้วยอ่ะ
ก็เองมาใส่สูทต้องใส่เสื้อด้วยเหรอ
ใส่สูทไม่ใช่หมายความว่าใส่แค่สูท
อะไรเองวะ
พ่อนี่เข้าใจยาก โอเคพอได้พอได้อย่างเงี้ย
โอ้ได้ป่ะ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่น้อย
ได้นะโอเคแม่ ไอ้เงี้ยเรื่องมากที่ผาย
อันนี้คุณป่วยเป็นโรคอะไรครับนึกว่ามาหาหมอ อ๋อตกเฟรมตกเฟรม
เอ้ยอยากให้ทำงานอะไรวะ
เคยเห็นไอ้อย่างนี้ไหมกับกราฟอะไรเงี้ย
ก็ไอ้นั่นไงหุ้นไงใช่ไหม
คล้ายๆกันแต่อันนี้เขาเรียกว่า binary option
มันคืออะไรอ่ะพ่อไม่เข้าใจแค่ในเกี่ยวกับพวกเนี้ยพ่อไม่เป็นเลยก็ถึงที่บอกโอ้อย่างเงี้ยพ่อต้องไม่เป็นเศรษฐีแล้ว
เฮ้ยไม่มีอะไรพ่อ
จริง เฮ้ยนี่เขามันหล่อว่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยมาเศรษฐี
เจ้าเนี่ย <laughs> มีให้กดขึ้นกับลงแค่นั้นเองนี่เขาเรียกโปรแกรมชื่อว่า Sigzy
อือฮึ
อันเนี้ยมันจะบอกเราเลยว่าตอนไหนต้องกดขึ้นตอนไหนต้องกดลง
อืม
มันบอกปุ๊บเรากดตามมันปุ๊บ
อืม
ถูกเลย
อืม
โอกาสแม่นยำ 90% เนี่ย
แล้วได้ไอเนี่ยกดแค่นี้ก็รวยละ
กดแค่นี้ก็คือได้เงินแล้วเดี๋ยวมาเล่นให้พ่อดู
งั้นเราทดสอบดูสิ
สัญญาณยังไม่มาถ้าสัญญาณมาปุ๊บมันจะเสียงดังตุ๊ดแต๊ดตุ๊ดแต๊ดโอเคครับตอนนี้
อือฮึ อือฮึ
สัญญาณ มาแล้วเห็นไหมพ่อนี่
ขึ้น
ลง
ลงอ่ะ
เห็นไหมลูกศรลง
อ๋อโอเค
ตามไม่ดี
แหมจะได้เงินแล้วตาไม่ดีเออลูกศรลง
มันอยู่ที่ EURGBP ใช่ไหมมันเป็นคู่เทรด
อือฮึ อือฮึอ่า
แล้วก็หาชื่อให้มันตรงกัน
อ๋อ
นี่ปึ๊กก็รอเลย
อืม
นี่ถ้าเกิดลูกศรเนี่ยมันยังอยู่จนถึงเกือบศูนย์นับถอยหลังอ่ะเราก็กดตามเขาได้เลย
อืม อ่า อ่า
เดี๋ยวมาดูกันได้จริงไหม
อ๋อ
เอาใส่เงินรอก่อนเลย อันนี้จัดไป
เท่าไหร่
6,000 ก็พอ
อุ้ยโอ้ใจปั้มว่ะ
ให้พ่อดูไงนี่เงินจริงนะนี่เงินจริง
อ๋อนี่ถ้า เราได้ 6,000เลยเหรอ
ก็จะได้ประมาณ 87% มันจะมีค่าธรรมเนียมอะไรนิดหน่อย
87% เหรอก็จะอยู่ประมาณอ๋อ
ก็ประมาณเกือบ 6,000 แหละ 5,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแต่ไอ้พวกนี้อย่าไปโลภนะพ่อเพราะโลภมันจะเสีย
เหรอ
โอ้พ่อดูสนใจ
เอ้าไม่ได้อะ
<laughs> ไม่เคยเห็น
ใช่แล้วโอ้โหเงินถือว่าสุดยอดนะ
5 4 3 2ไปกดปึ๊บนี่กดลงไปละลงไปละ
ได้ไหมได้แบบถูกไหมแล้ว
ก็รอ 5 นาที
หาแล้วโอ้ยอุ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 ้ยจะเขียวไหมโอ้อุ้ยโอ้ได้เปล่า
ได้ตังค์นี่ไงพ่อ
โอ้โห มันง่ายนี่วะ
<laughs> เห็นนะ
โอ้
บวก174
เนี่ยนะโอ้โห
ใช่ เราลงไป 200ได้174
โอ้โห เนี่ยแล้วเราก็พอแล้ว เราอย่าไปโลภแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นก็เล่นไม่เล่นแล้วเดี๋ยวก็ว่าอีกที
ใช่ ใช่แต่ว่าสัญญาณมาอีกตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ
ให้พ่อดูเผื่อไม่เชื่อว่าแม่นจริงเพราะนี่ทีเดียวใช่ป่ะ
เลย ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมเทไปแล้วทีหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ก็ได้อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูอีกทีว่าแม่นไหม
อืมเฮ้ยแจ๋วเว้ย
เดี๋ยวไหม
เออ
แต่ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย
อ่า
เราไม่มีตัวนี้จะไม่มีทางรู้ไง
นี่เท่าไหร่นะเขาคิดค่า
เดือนละ 3,000
โอ้โหคุ้มคุ้ม
ผมใช่เวลาเพราะไม้หนึ่งบางทีก็เกินแล้ว
เอ้าก็เมื่อกี้เราได้มาแล้ว 5,000 กว่าคุ้มแล้วอะเราก็ให้เขาไปดิ3,000เราเหลือ2,000กว่า
6,000 ละใช่ ใช่
โอ้โห
โอเคครับ ตอนนี้ผ่านมาจากไม้ที่2ที่ผมเทรดไปที่พ่อมาดูด้วยประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วปล่อยแกไปเล่นกับหลานแล้วเดี๋ยวแกจะไปสมัครเล่นเองแล้วเห็นไหมเห็นเงินไม่ได้ผู้ชายคนนี้นี่ครับตอนนี้เรามีสัญญาณเข้ามา2ตัว EJ กับ EG เราเปิดรอเลยดูเลยว่าชอบเล่นตัวไหนถ้ามา2ตัวเนี่ยไม่ต้องเล่นหมดก็ได้เล่นตัวอะไรตัวหนึ่งก็พอนะอย่าไปโลภเล่นอะไรพวกนี้ห้ามโลภต้องใช้สติเล่นดูกราฟไหนสวยกว่าเราเข้ากราฟนั้นนี่ตอนนี้สถิติ 100% นะเทรด2ไม้เข้า2ไม้กำไรตอนนี้ 9,000 กว่าเกือบหมื่นละเพื่อความมันอาจจะเล่นให้ดู2ตัวเลยดีกว่าถ้าเราเล่น2ตัวเนี่ย EG กับ EJ เดี๋ยวเราใส่ไปตัวละ100พอเพื่อความสนุกสนานนะดูว่าจะแม่นขนาดไหนถ้าเข้าหมดก็4ไม้ได้4อ่ะอัน1ไป2ไป เรียบร้อยเข้า2ตัวครับตอนนี้6 5 4 3 2 1โอเค นี่ สรุป4ไม้นะครับที่ผมเทรดวันนี้ได้3ไม้แล้วก็ loss 1ไม้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของตลาดนะมันไม่มีทางให้เราจะเอาชนะตลาดได้ 100% แต่นี่เราต้องเล่นอย่างมีสตินะเห็นนะผมแบ่งไม้ละ100ก็คือปกติผมจะเล่นไม้ละ200ใช่ป่ะแต่นี่ถ้าเราเทรดคู่เราก็เล่นไม้ละ100แค่นั้นเองวันนี้ผมเทรดไป4ไม้ใช่ไหมไม้แรก100ดอลลาร์ไม้ที่2 200ดอลลาร์ไม้ที่3 100ดอลลาร์ไม้ที่4ก็100ดอลลาร์ผมได้ทั้งหมด3ไม้เอาตีง่ายๆนะ 3,000 6,000 3,000 วันนี้กำไร 12,000
หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวละ
เป็นอีกทางเลือกของคนที่สนใจและชอบมาถามผมว่า IQ Option เล่นได้จริงไหม เล่นได้จริงแต่ว่า IQ Option จริงๆอ่ะเล่นยาก แต่ว่าถ้าคุณมี Sigzy ตัวเนี้ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย บางคนเขาต้องเสียค่าครูอ่ะ ค่าครูก็คือลองผิดลองถูกกว่าจะเก่งอ่ะ แล้วมันก็ไม่ชัวร์ด้วยอันนั้นอ่ะ บางวันเก่งบางวันไม่เก่งนะครับ อยากให้ลองกัน Sigzy อันนี้พูดจากใจจริงอยากให้ลองดู แล้วใครอยากรู้ว่า 90% จริงไหมนะครับ ไปดูในกลุ่ม Telegram นะ วิธีใช้ Telegram บางคนก็อาจจะใช้เป็นอยู่แล้ว เข้ามาเขาก็จะมีบอกนี่เลยตามนี้เลย EJ Win ER Win อะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ สถิติเช็คได้ใน Sigzy นะครับ Telegram มันมีกลุ่มอยู่ เช็คได้ตลอดอะไร win อะไร loss มันขึ้นตลอด กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ มันมีกลุ่มไลน์สำหรับผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำแล้วก็บอกรายละเอียดว่าเนี่ยมันต้องเทรดอะไรมันเขาจับมือเทรดเลยเขาก็จะมีไลฟ์ในกลุ่มด้วยเขาไลฟ์ประมาณ2 ทุ่มปุ๊บเราก็ไปเทรดตามเขาเนี่ยเหมือนเราใช้ Sigzy เองไงแต่ถ้าเราอยากมีสัญญาณเอง 24 ชั่วโมง Sigzy ค่าบริการเดือนละ 100 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 3,000 นิดๆ อยู่ที่ค่าเงินนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปไปเลยมันจะมีลิงก์เว็บอยู่นั่นแหละ Sigzy ไปสมัครเอา บอกก่อนเลย ไม่ใช่การพนันนะครับ มันคือการหาเงินในรูปแบบใหม่อีกช่องทางนึงนะ บางคนก็บอกคริปโตเคอเรนซีคือการพนัน เห็นไหม แล้วแต่มุมมองทางความคิด แล้วแต่คุณเลย อยู่ที่วิจารณญาณ ไม่บังคับกัน ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ หลังจากที่ผมลองแล้วเนี่ยเฮ้ยแม่นจริง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ